สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณเจงคุณแนน
ครับ โอ้โฮ สดใสมาก
มาพร้อมกับเรื่องราวของ GPS พาหลอนมา เรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนยังไงคะ
มา คือเรื่องเนี้ยเกิดที่จังหวัดระยองแต่หนึ่งขอไม่บอกหาดแล้วก็ขอไม่บอกที่พักนะ
ได้เลย
ดีเลยไม่ต้องบอกเลยคุณหนึ่ง
อ่า โอเคค่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนอะก็คือว่า
อืม
เออเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นประมาณห้าปีแล้วประมาณห้าปีคือหนึ่งกับเพื่อนกับแก๊งหนึ่งเนี่ยประมาณสิบคน
ครับ
ก็ว่าจะนัดกันชวนไปเที่ยวที่หาดแห่งเนี้ย
อืม
อืม
เออหนึ่งก็จอง booking เข้าไปใช่ป่ะว่าเราจองที่พักนี้นะเออมากี่คนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะบ่ายสอง ออกเดินทางกันเลยแล้วก็ตั้ง GPS ไปตรงรีสอร์ทเนี้ย
อืม
ปุ๊บ พอตั้งเข้าไปเสร็จก็เลยกล่าวว่าเอาถึงรีสอร์ทประมาณห้าโมงหกโมงเย็นคือไม่น่าเกินประมาณนี้ใช่ป่ะหนึ่งก็อ่ะขับไปชิวๆแล้วขับไปแบบพอมันเริ่มประมาณห้าโมงหกโมงแล้วคุณคุณเจคุณแนน
ค่ะ
GPS พาเลี้ยวเข้าวัดหนูก็คิดว่าเอาโอเคมันคงเป็นทางลัดละมั้งหนูคิดอย่าง
อุ๊ย เออ
อืม
นี้เลยคือ คือคิดดีมากเลยมันคือทางลัด
อืม
มันน่าจะไปเร็ว
<chuckles> อืม
เสร็จปุ๊บวัดแรกผ่านไป วัดที่สองผ่านไปวัดที่สามผ่านไปแล้วพอมันถึงเข้าไปแบบเข้าไปจนแบบมันไม่มีวัดมันไม่มีบ้านคนแล้วว่ามันเป็นสวนสวนยางอ่ะ
ครับ
อืม
หนึ่งก็เอะละเอะบอกแฟนว่าตัวเอง วกรถกลับเนาะ
อืม
เราตั้งไว้ที่หาดเลยดีกว่า
เออ
หนึ่งก็วกรถกลับ พอวกรถกลับก็จะผ่านวัดที่สามก่อนใช่ป่ะคุณเจงคุณแนน
อืม
ค่ะ
เจอหมาดำยืนจังก้าเลย
อืม
ยืนแบบยืนขวางรถเลย
ครับ
หนึ่งก็บีบแตรแล้วก็นั้น แฟนกับเพื่อนถามว่าหนูบีบอะไรอ่ะเออมึงบีบอะไรวะมึงมึงไม่เห็นหมาเลยแม่งยืนเนี่ยยืนขวางทางอยู่เนี่ยเพื่อนหนูบอก
อืม
อืม
มันไม่มีมึง หนึ่งก็แบบเอาแล้วโอเค
ฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรย้อนกลับไปก็คือวัดที่สองวัดที่สองเนี่ยเลยไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะมีงานศพอยู่ทางคือทางทางแบบ
ครับ
มันเป็นงานศพที่เขาจัดที่บ้านนะเนาะแล้วหนึ่งก็ขับไปอีกนิดนึงอ่ะเจอหมาดำอีกหนึ่งเลย
อืม
อืม
คิดในใจว่า มึงไม่หลบกูชน
อืม ตัวเดิมเปล่า หรือว่า อหรือก็แค่หมาสีดำ
ชน ตัวเดิม
ตัวเดิม
หมาดำตัวเดิมเลยหนึ่งจำได้ตัวเดิมเลยหนึ่งชนหนูก็แบบขับผ่านไปเลยวืด ชัวร์แล้ว
อืม
หนึ่งก็เลยขับออกไปเสร็จใช่ปะแล้วเส้นทางเนี้ยมันจะผ่านโอเคเหมือนอารมณ์เหมือนโค้งร้อยศพอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะที่ขึ้นชื่อเลยหนึ่งก็แบบคือด้วยความที่ว่ามันไม่มีไฟทางอะเนาะ
ครับ
แล้วคือแบบเกือบจะขับแบบ ลงเหวอะแล้วแฟนบอกหนูหนูโค้งโค้งหนึ่งก็แบบผลักปาดเลย
อืม
พอหักเสร็จถึงที่พักอะ ประมาณสองทุ่มอะ คือเช็คอินเช็คอินเสร็จเข้าไปห้องพักเสร็จปึงแรกหนึ่งเปิดประตูเข้าไปใช่ปะ
ครับ
กลิ่นอับตีหน้าเลย
โอ้โฮ
โอเคไม่เป็นไรคิดในแง่ดีเขาคงไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ
อืม
อืม
ไม่คงไม่มีนักท่องเที่ยวมามาพักแล้วคือของหนึ่งเนาะมันเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นค่ายค่ายลูกเสือที่มันนอนฝั่งซ้ายฝั่งขวามีแค่ที่นอนกับหมอนอะแค่สองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม ครับ
โอเคถ้าหนึ่งก็บอกเพื่อนว่าเออถ้าจะกินแล้วก็กินกันไปเลยนะเดี๋ยวหนึ่งนอนนะอะไรอย่างนี้อ่าเพื่อนก็เฮฮาโนตามภาษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งก็นอนแล้วแฟนหนึ่งก็นอนใช่ป่ะเดี๋ยวหนึ่งกับแฟนนอนติดกับห้องน้ำ
อืม อืม
<clears throat> เขาหนึ่งเข้าห้องน้ำบ่อยค่ะพอหนึ่งก็เลยคุมโปงเพราะว่าไฟมันแยงตา
ครับ
เสียงแรกเลยผู้หญิงกระซิบเลยมึงจะนอนได้ยัง
อุ๊ย
อืม
หนึ่งเปิดผ้าเลยถามเพื่อนเลยมีใครพูดอะไรกับเราปะ
อืม
ไม่มีมึงเป็นไรป่ะเนี่ยเปล่าไม่มีอะไรโอเคหนึ่งก็คุมโปงอีกนอนแต่แฟนมึงหลับแล้วคือแฟนหนึ่งไม่รู้เรื่องเลยคุมโปงต่อ <coughs> เสียงผู้หญิงคนเดิมเลยมาอีก
ครับ
มึงบอกเพื่อนมึงนะกูอยากอยู่เงียบเงียบ
อืม
หือ
หนึ่งแล้วแบบเปิดผ้ามาบอกมึงนอนเถอะกูขอร้อง
<chuckles>
นะ
อืม
เชื่อเหอะมึงนอนเถอะกูขอร้องแหละเอาเถอะเออนอนนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือไม่นอนอ่ะตามแบบคือเรามันจะสั่งสรรค์กันใช่ปะคือมันก็ไม่นอนบอกเอาอีกคุมโปงอีกก็คือ
อืม
อืม
แบบหลับเสียงเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
อืม
มึงบอกเพื่อนให้เงียบเงียบหน่อยกูอยากอยู่แบบเงียบเงียบเหมือนเดิมเป๊ะหนึ่งก็
อืม
อืม
เลยบอกมึงกูไหว้แหละกูขอแหละมึงนอนเถอะนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปตื่นแบบไปเท่นทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่มีแรงนะเว้ยก็บอกเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไปเพราะไม่อยากให้เพื่อนแบบรู้อย่างไม่อยากให้เพื่อนมันกลัวใช่ปะ
ครับ
อืม
เสร็จเพื่อนเออยอมยอมยอมนอนแล้วอย่างเงี้ยประมาณถ้าดูนาฬิกาจำไม่ผิดนะคุณแนนคุณเจมประมาณตีสองไฟห้อง
ค่ะ
อืม
น้ำมันจะเปิดไว้เหมือนกับว่าเปิดเปิดไฟตามไว้ใช่ปะ
อืม
ห้องน้ำมันจะมีอยู่ห้องนึงมันเป็นไม้ผุคือมันผุอ่ะคือสมมติว่าถ้าเรานั่งนั่งนั่งปลดทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นบริเวณขา
ครับ
ดึงเห็นเลยขาผู้หญิงนั่งในห้องน้ำหนึ่งหันไปมองดูเพื่อนก่อนว่าเอ้ยมีเพื่อนเราเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราได้รอแล้วเราก็นับ
อืม
อืม
เพื่อนเพื่อนกูก็นอนครบนี่หว่าก็เลยเอาละก็เลยคิดในใจว่าเธอเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นในเช้าเราไปใส่บาตรให้นะ
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวเราขอเข้าห้องน้ำก่อนนะอ่าโอเคก็ก็ก็หายไปหนึ่งก็เข้าห้องน้ำคือก็คือเข้าเข้าอีกห้องนึงนั่นแหละก็คือไม่เข้าห้องนั้นแหละ
ครับ
เข้าอีกห้องนึงตื่นเช้ามาเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยพวกมึงถ้าห้องเนี้ยไม่จำเป็นไม่ต้องเข้านะเราว่ากรมันไม่ดี
อืม
อ่ะเราเราก็เป็นห่วงเพื่อนนะเนาะ
ครับ
ว่ากรมันไม่ดีหนึ่งก็เลยแบบตื่นเช้ามาประมาณหกโมงเช้าก็เลยชวนแฟนว่าตัวเองพาเขาไปใส่บาตรหน่อย
อืม
อ่าหนึ่งก็ขับรถไปใส่บาตรแล้วไปเจอพระที่เขาบิณฑบาตตอนเช้าใช่ปะพระทักคำแรกเลย
ว่า
เจอมาใช่ไหมหนู
หุย พระทักงี้เลยเหรอ
หนึ่งก็แบบ ใช่ คือทักอย่างนี้แล้วแบบหนึ่งแบบเอาแล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวใส่บาตรแล้วก็นึกถึงเขานะ นึกถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาไปแต่คือหนึ่งก็ไม่รู้ชื่อหรอกว่าเขาชื่ออะไรหนึ่งก็คิดว่าเออ ผีที่มากวนเราเมื่อคืนเนี้ย
อืม
เออเราเราอุทิศส่วนกุศลให้เธอหมดเลยนะวันนี้
อืม
อ่ะเสร็จหนึ่งก็กลับมาใช่ป่ะกลับมาพักที่ห้องพักก็คือแบบด้วยความที่ว่าเราเพลียด้วยแล้วคือโดนผีกวนด้วยอะไรด้วยแบบก็แบบ นอน ก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกหนึ่งก็เลยนอนเพื่อนก็ออกไปหลั่นล้ากัน นอนเสร็จ <coughs> โอเคเห็นขาอีกแล้วบอกโอ้คนเดิมเลยหนึ่งก็เลยคุมโปงนอนเลยบอกแล้วให้เงี้ยเสียงผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า ขอบคุณนะที่ทำบุญใส่บาตรให้เรา
อืม
หนึ่งก็บอกโอเคไม่เป็นไรหรอก อืมแล้วหนึ่งก็เช็คเอาท์ออกแต่เรื่องเนี้ยคือหนึ่งไม่ ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟังเลยเฮ้ยเราเจอนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพื่อนบางคนมันก็ไม่เชื่อใช่ป่ะแต่แฟนหนึ่งอะเชื่อ
อืม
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 เออแล้วทีนี้หนึ่งก็เลยมานั่งเล่าให้แฟนแฟนฟังสรุปกับแฟนเลยว่าเฮ้ยตัวเองหรือว่าเขาจะตามมาจากวัดเปล่าวะที่แบบ มันพาเขาไปวัดอะแล้วตามเรามาบอกว่าแล้วเราไปเจองานศพด้วยอะไรด้วยอะ
อืมคิดว่าเขามาจากไหนอะผีผู้หญิงคนเนี้ย
ความคิดความคิดของหนึ่งเลยนะ หนึ่งก็ไม่รู้ว่าน่าจะตามมาจากที่งานศพหรือว่าตามมาจากที่วัดไหนสักวัดหนึ่งที่หนึ่งขับผ่านสามวัดอะเพราะว่าเออลืมลืมลืมบอกไปว่าที่ขับผ่านวัดสามวัดอะมันจะผ่านโกฏเจดีย์สมัยก่อนที่เขาจะเอาโกฏบรรพบุรุษอะเอาไว้เอาไว้ในเจดีย์อะ
ครับ
อืม
ตั้งตั้งตั้งเรียงเรียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่า คงน่าจะตามมาจากวัดใดสักวัดหนึ่งอะ
อื
อื
อืม
มๆ ๆ แต่ว่ามีคุณ
ม
แต่เขา
หนึ่งเจอคนเดียว เพื่อน ๆ ไม่เจออะไรเลยใช่ไหมคะ?
เพื่อนก็คือไม่เจอแต่แฟนหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าเขาก็จะรู้สึกเหมือนกันแต่แฟนหนึ่งอ่ะแฟนหนึ่งก็คือแค่แค่รู้สึกว่าเออหนู มีใช่ไหม อืมนี่แหละคุณเจมส์คุณแนน
อืม
ขอบคุณคุณหนึ่งมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อังคารคลุมโปง